สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพีจุกจิกนะครับนะนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอพี่บิลลี่เบกึนะครับนะ ว่าเข้ามากันแล้วนะครับนะนี่ รถเราก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ฮะ อ๋ออันนี้สองพันสิบเก้า ไปครับผม ขับเรื่อยๆครับ เราไม่รีบครับผมขับไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่นะครับนะ ไปทริปข่าวสุกครับผม
Okay.
<laughs> ที่ข่าวสุกนะ ตอนนี้เราเติมน้ำมัน เต็มเลยครับเต็มตลอดเลย เออจ้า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 นี่ ไปครับ ไม่รู้ว่าเขาจอดกันตรงไหนนะคนดู เมื่อกี้พวกเขาผ่านมาแบบหลายๆคันเลยนะ เราขับเรื่อยๆนะนะ เรื่อยๆ หวังว่าน่าคงจะถึงนะครับ ไปครับผม โอ้นุ่มหมอบหมอบเราแล้ว มีแต่ลูกใหญ่ๆนะของเราเดิมแคมน้องๆไม่มีใครเชื่อนะนะ นั่งนั่งแซงแปลกตรงไหนคนดู ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสองตัดนะครับ ร้อยห้าสิบสองตัด ร้อยห้าสิบสองตัดเฉย ครับ ลงสเตอร์อีกฟันหนึ่งนะเนาะฟันสองฟันได้อยู่ ร้อยห้าสิบสองตัดนะครับ ไม่ไหวครับรถสาย สายเกิน สายจัด รถสายจัด รถสายจัด <laughs> รถสายแบบคนหนักเลยอะ รถสายแบบหนักหนักเกินหนักเกิน ไปครับผม ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามตัดนะครับนะ ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามตัด ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามนะตัด ครับ ตัดในระยะทางหนึ่งพันเมตร น่าจะพอดีนะผมว่า เอ้ยหนึ่งพันเมตรกว่าๆไหมอ่ะ ใช่ใช่ เพราะว่าเพราะว่านั่งขับมันอยู่ร้อยสี่สิบห้าพอเราหมอบปุ๊บมันมาร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบสามเนี่ยไม่ใช่ร้อยห้าสิบแน่นอนถ้าเพื่อนๆได้ดูเมื่อกี้นะครับนะ โอ้เจอแล้วเนี่ยเบกึ
Okay.
เบกึมา โอเคก็เจอกันแล้ว ในบิลลี่ เออสุดๆเลย
เปลี่ยนอ่ะตัวไม่กี่บาท
มันต้องสั่งอ่ะ
สั่งอะไรไปศูนย์ดิ ศูนย์ศูนย์ฮอนด้ามี
ฮอนด้าประมาณ กี่บาทได้
ไม่ไม่แพงหรอกสามร้อย
กี่บาท
ไม่ไม่อันนี้ของเครื่องซีดี น่าจะไม่ถึงพันหรอก เปลี่ยนดีกว่า แต่สายนี่มันไม่น่าขาดนะมันอยู่ข้างในนะจะไปดึงยังไงให้มัน
Okay.
หรือว่ามันเก่าแล้ว
เออใช่มันเก่าแล้วแหละเครื่องมันนานแล้วใช่ไหม เครื่องมันนานแล้วแหละ
ปกติปกติ
เออ ก็เดี๋ยวเราไปอุทยานเขาส้มเลย
ตรงนู้นไกลไปอีกอะ
เร็วดีครับพี่
ครับ
<laughs> จับมือครับ <laughs> ผมมาจากทางไประนองพี่
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไฟนู้นเลยก็ขี่มาคนเดียวพี่
อ๋อ กี่กิโลครับเนี่ย
มาถึงพังงาหกสิบ
หกสิบกว่ากิโล
ใช่ครับ
อันนี้ไปนอนไหมหรือไปกลับ
ผมไม่แน่ใจพี่
อ๋อจะไปดูก่อนใช่ไหม
ผม ใช่ปาเช่ไม่ได้บอกเลย
เอารถอะไรมาครับเนี่ย
เอาเว็บร้อยสิบครับ
มาได้นะ
<laughs> แต่ว่ามัน
ทำไหมหรือรถเดิมๆอ๋อเฮ้ยเดิมแคมไปได้ไม่มีอะไรหรอก
อ่าเดิมแคมพี่ เพราะว่าน็อตอ่าน็อตอะไรเขาเรียกที่ตั้งโซ่เราลิ้นอ่ะ น้ำมันมันย้อยออกมา
ตอนนี้นะ
ใช่ครับ
น็อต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 ตั้งโซ่ลิ้น
ที่ใต้เครื่องอะพี่ ที่ตึงโซ่เราลิ้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อโซ่เราลิ้นหย่อนเนี่ยดิ
เหมือนเหมือนยอนเลยพี่ได้ยินเสียงกระแทงแตงแตงแตงใช่
แก๊กแก๊กแก๊กอ่าใช่โซ่เราลิ้นหย่อน ไอ้น็อตที่ข้างๆซ้ายเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
อ๋อไอ้ตอนนี้ใส่สะพานกดหรือว่าเป็นกลมๆกด
สะพานสุดกบเลยครับ
น่าจะได้อยู่นะ
พี่ออกมาแต่กี่โมงครับพี่
ประมาณเก้าโมงประมาณแปดเก้าโมงสิบโมง
อ๋อ
พี่เพิ่งมาลงขี่ตอนเมื่อกี้ดิ
อ๋อ
เหนื่อย
นายเยอะไหมพี่แถวนู้น
ไหน
แถวนู้น
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย ไปคนดูก็รวมตัวเรียบร้อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง สองพัน ติดตามด้วยนะคนดู ไปครับผมเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปทริปหน้าไปครับ
กูพยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้